จะกลับบ้านไปจะตีตูดให้แดงนะ นี่
อย่า มาเลี้ยงป่า
เจไจ๋แปน Channel ได้เวลา มวยปั้มคนปะทะหมาแล้ว มวยปั้มคนกับหมา
เล่นอะไร เดี๋ยวหมาก็กัดหรอก
เฮ้ยใครว่าออกกำลังกายยาก ปั่นมา3 นาทีไม่เห็นเหนื่อยเลย
อือหือ เต็มหน้าเลย
เฮ้ยทำไมเล่นพี่เลงกันอ่ะถ้าหมากัดไปโรงพยาบาลเดือดร้อนใครฉันไงพาไปโรงพยาบาลใจ
อีมีน้ำลายด้วยใช่ไหมเนี่ย
อะไรคุณอุตส่าห์ช่วยชีวิตจากการโดนหมากัด ไม่สำนึกคุณยังมาปีนเกลียวอีกเย้
เจ็บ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 
ไม่รู้เรื่อง ไปทำการบ้าน ไปทำการบ้าน การบ้านเสร็จหรือยังฉันจะจับตาดูนายตลอดเวลาดีกว่าการบ้านจะเสร็จไป
การบ้านเด็กอนุบาลชัดๆ แน่นอนว่า1 บวก 1เท่ากับ 11 11
ถูก
2 บวก 2เท่ากับ 23อัจฉริยะจริงๆเหรอ อย่าไปเล่นหมด5 บวก 5เท่ากับ 5 หลับแบบเปิดตาก็ได้แล้ว อันนี้ เล่นมวยปั้มกับบางแก้วเบื่อแล้วบางคนอ่อนแอกันไปหาหมาโหดกำบึ้มบึ้มมาเล่นด้วยดีกว่า เจอแล้วนั่นนี่หมาพันธุ์บูลลี่แข็งแกร่งแน่นอน มันสิบูลลี่มาเล่นมวยปั้มใจซ เมื่อไรมัน
อะไร ใจไปไหน ฮะกงหมา ใจ เฮ้ยใจอยู่ในกรงหมาใจอยู่ในกรงหมา ใจเข้ามาในกรงหมาทำไม มาช่วยแล้ว นอกใน นอกใน
ป้าครับบูลลี่มันดุไม่ใช่เหรอครับป้าแล้วป้าเข้ามาในกรงทำไมแต่ป้าได้สนจริงๆแล้วจะกลับบ้านไปจะตีตูดให้แดงนะ นี่
ยา
หมาเล่นมวยปั้งหมาแล้วไปทำการบ้านดีกว่า
มาเลียปากมาเลียปาก มาเลียปากมาเลียปาก